สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มองเห็นกันไหม มองเห็นพิมพ์ไหมนะคะ นี่นะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะ ก็วันนี้ก็จะ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนิดๆนะคะ ไม่ได้หนาวมากนะคะ จะพาทุกคนมาเก็บหอมป่านะคะ นี่นะคะ นี่คือ นี่คือหอมป่านะทุกคน ก็ต้นเขายังอ่อนอยู่นะ ก็จะเก็บไปนิดเดียวนะคะ จะไม่เก็บเยอะมากนะ เดี๋ยวจะลองมาเก็บดอกเขานะคะ เพราะว่า ดอกเขาเนี่ยเอาไปผัด หรือว่าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลย วันนี้ก็จะตัด พอดีว่าแวะมาดูนะคะ ไม่ได้ว่าจะตั้งใจมาตัดนะ แต่ว่าเขาสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดนิดนึงนะ นี่นะคะ เอาไปใส่ ลาบ เอาไปยำ หรือว่าไปแกงก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ ต้นยังอ่อนอยู่ เอาไปนิดเดียวนะคะ วันนี้จะไม่เอาเยอะ นี่นะคะ โอเค ก็ปกติจะเคยเก็บแต่ดอกนะคะ ทุกคน ดอกอร่อยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เขาก็กำลังแตกขึ้นมาเลย เขากำลังงอกออกมาเลยนะ ก็จะ เอาไปนิดเดียวนะคะ เผื่อไป ใส่แกงอ่อมหรือว่าไปกินกับลาบนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผักป่ากำลังออกทุกคน นี่นะคะ ต้นเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หอมป่าเนาะ อันนี้พิมพ์ได้ เอ่อ ลองรับประทานดูแล้วนะทุกคน ประมาณสองปีแล้วเนาะ แล้วก็เขาจะมีหัวแค่นี้นะคะ หัวก็ไม่จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะทุกคน จะประมาณนี้เนาะ ก็ ก่อนจะเก็บก่อนจะกินนะคะ เราก็ต้องศึกษาดูก่อนนะคะ ต้องมี ต้องดูในหนังสือ ต้องดู ลักษณะเขานะคะ กลิ่นเป็นยังไงนะคะ ต้นเป็นยังไง ดอกเป็นยังไง อันนี้คือศึกษามาแล้วเนาะ ถึงจะมาเก็บกินนะทุกคน อันนี้คือเขาขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ เขาเขาก็ขึ้นของเขาเองนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่มีเจ้าของนะ เดี๋ยวพอเขามีดอกนะคะ เดี๋ยวพิมก็จะมาเก็บดอกเขาไปลวกนะคะ หรือว่าไปผัดเนาะ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ วันนี้ก็จะเอาแค่นี้ค่ะ จะไม่ จะไม่เอาเยอะนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ เอ่อ ก็จะมีผัก ผักหลายๆชนิดนะคะ ที่กำลังออกเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ กระเทียมป่าตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าตรงจุดที่พิมเคยเก็บอะ ตอนนี้เขาเริ่มออกหรือยังเนาะ ก็เดี๋ยวรอเวลารอโอกาสนะทุกคนที่แบบว่าจะได้ไปเก็บกระเทียมป่านะคะ ตรงจุดเนี้ยแบบ คือเขาจะขึ้นเยอะมากเลยทุกๆปีนะคะ ก็เคยจะมาเก็บเนาะ ตอนแรกนึกว่าเป็นกระเทียมป่าไม่ใช่นะคะ นี่คือหอมป่า เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วเขาก็จะแบบแต่ละปีเขาจะแบบออกเยอะมากนะคะ นี่หัวจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้เอาไปใส่ลาบอร่อยนะ ไปกินกับลาบก็อร่อย โอเคทุกคนนะคะ เดี๋ยวพิมจะไปแปลงผักเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน เอ่อ ใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ <laughs> อยู่ในดงอยู่ในแดดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็จะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ เอ่อ มาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพิมพ์บาวาเรียด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ